Premium Beat dot com.
ครับก็สวัสดีลูกๆนักเรียนทุกคนครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูเอกวิทย์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้วิชาดนตรีนั้นจะมีเนื้อหาอะไรกันบ้างเนาะ มีอะไรน่าสนใจกันบ้างอ่ะเรามาดูกันเลย เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนักเรียนครับก็จะเป็นสัปดาห์เกือบสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ ในการเรียนคราวนี้ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ พวกเราก็ นั่งเรียนอยู่ที่บ้าน วันนี้วิชาดนตรีของเราก็ยังอยู่ในหน่วยที่สองนะครับคราวก่อนนั้นก็ยังคุยกันเรื่องของ เรื่องวงดนตรีไทยกันอยู่นะครับและวันนี้ก็ยัง พูดถึงเรื่องของวงดนตรีไทยซึ่งอยากให้นักเรียนนั้น ได้เห็นนะครับลักษณะของการบรรเลงของเขาจะเป็นอย่างไรในแต่ละ วงแต่ละประเภทนะครับ ซึ่งของเราก็จะทราบดีอยู่แล้วว่าจะมีวงเครื่องสายวงปี่พาทย์และก็วงมโหรีนะครับแล้วก็แยกย่อยไปอีกนะ วันนี้จะมีอะไรกันบ้างไหนมาดูกันสิ ตัวชี้วัดก็ยังเป็นตัวเดิมนะครับ นักเรียนจะต้องจำแนกลักษณะของเสียงขับร้องและเครื่องดนตรีที่อยู่ในวงดนตรีแต่ละประเภท ให้ได้เลยนะครับในตัวชี้วัดนี้ มาดูวงดนตรีไทยนะครับ ที่เรา จะต้องเรียนรู้กันให้มากๆเลยนะครับเพราะมันเป็นเอกลักษณ์ของประเทศของเรานะครับ วงแรกนะเรามาฟังเครื่องสายเครื่องเดียวดูนะครับ ลักษณะของวงของเขานะครับเสียงจะเป็นไงครับนักเรียนลักษณะเสียงก็จะ นุ่มนวลอ่อนหวานนะเห็นไหมครับน่าฟังนะครับต่อไปมาดู วงเครื่องสายเครื่องคู่กันบ้างครับ มีการร้องด้วย
อ่อน เอย คำลงแล้ว เจ้า จะนอน
นะครับลักษณะของการบรรเลงของ วงเครื่องสายเครื่องคู่นะครับนะครับเห็นจะมีเครื่องดนตรีคู่กันอยู่นะครับจะเคสองตัวนะ ซออู้สองตัวซอด้วงสองตัวอะไรประมาณนี้นะครับจึงเป็นเครื่องคู่นะครับ นักเรียนครับ วงเครื่องสายเครื่องคู่ก็จะมีน้ำเสียง นุ่มนวลอ่อนหวานเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไป มาดูวงปี่พาทย์กันบ้าง ปี่พาทย์เครื่องห้าครับนักเรียน นี่คือลักษณะของวงปี่พาทย์นะครับนี่คือปี่พาทย์เครื่องห้านะเสียงของเขาก็จะ ดังแหลมสูงนิดนึงนะครับนักเรียน มาดูครับ วงปี่พาทย์เครื่องคู่กันบ้างอ่า นี่ก็คือลักษณะของวงปีพาทย์ เครื่องคู่นะครับ ระนาดเอกก็จะคู่กับระนาดทุ้มเห็นไหมครับ ตะโพนคู่กับกองทัด จะอยู่กันเป็นคู่จำนวนคนก็จะเพิ่มขึ้นลักษณะเสียงก็จะเป็นไงครับเสียงดังแหลมสูง เป็นวงปีพาทย์ซึ่ง ส่วนใหญ่แล้ววงปีพาทย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปีพาทย์เครื่องห้าเครื่องคู่เนี่ยเขาจะ นิยมไปในประกอบการแสดงนะครับ เช่นแสดงโขนนี่ไหมครับแสดงโขนหรืองานพิธีต่างๆก็ได้นะครับงานพิธีเช่นพิธีแรกนาขวัญอะไรประมาณนี้นะครับ มาดูเครื่องใหญ่กันบ้างครับนี่ชุดใหญ่เลย เพิ่มระนาดเอกเหล็กระนาดทุ้มเหล็กมาด้วยนะครับ วงดนตรีไทยประเภทต่อไปนะครับก็คือ มโหรีนะครับมาดู วงมโหรีกันบ้างนะครับนี่คือมโหรีเครื่องเดี่ยวกันก่อนนะครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นซอสามสายซออู้ซอด้วงนะ อยู่หน้าเวที ต่อไปครับวงมโหรี เครื่องคู่ วงเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะครับเครื่องดนตรีเริ่มมีคู่กันแล้ว อ่านี่คือวงมโหรีเครื่องคู่นะครับ ต่อไปสุดท้ายนี่มโหรีเครื่องใหญ่นะครับมีการขับร้องด้วย
เสียดาย ลำ ที่ได้ร้อง จะมองมา นาน้องเอ๋ย
วงมโหรีนั้นก็จะไม่ค่อยนิยมเล่นประกอบการแสดงนะครับส่วนมากจะเป็นในงานมงคลต่างๆวันนี้คุณครูก็มี การแสดงของวงดนตรีไทยแต่ละอย่างแต่ละประเภทนะครับให้พวกเราได้ชมกันนะครับ หลังจากนี้ คุณครูก็ให้นักเรียนนั้นได้ซ้อม นะครับหลังเรียนกันก็ตั้งอกตั้งใจทำกันให้ดีแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คุณครูให้นักเรียนทุกคนนั้นมีความสุขและโชคดีครับวันนี้ก็สวัสดีครับ